If only be good at VALO
อ่านชื่อใครวะ
พี่ผมมีคำถามพี่มีใครเชี่ยวชาญ VALO ปะผมสามารถให้คนที่อยู่ A มาเล่นกับผมได้ป่ะพี่
Even if it calls for sacrifice.
แบบอยู่เอาง่ายนี้อ่ะอยู่คนละโซนกันนะพี่ ผมให้คนที่อยู่คนละโซนกันมาเล่น VALO กับผมได้ปะ
ได้นะ
อยู่คนละโซนเลยนะพี่
ใช่แต่จะรับพี่ไหวปะล่ะ
ฮะผมว่าเกมนี้ผมเพราะพี่มีพิรุธ เดี๋ยวแป๊บนึง
เกมนี้เรื่องไง ระวังเวเลยออกมานี่
อันนี้ผมเรียกพี่เจแป๊บนึง เรียกพี่เจตัดเงิน โทษฐานโกหกพี่
ตัดเงินชิ้นน่ะเหรอ
เก็บได้วะ
ตัดเงินพี่หมอยไง
พี่หมอยอะไรพี่หมอยไม่มีตังค์ไม่มีเงินเดือน
เออไม่มีสักอย่างอะชีวิตเนี่ย
เออ แค่นี้ก็ไม่มีอยู่แล้วเงินเดือนอ่ะยังจะมาตัดอีก
เอาครับ
เงินเดือนไม่มียังต้องโอน
Enemy spotted. A. Reloading.
เย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยกดบาร์ด้วย
rotate ได้นะพี่ rotate ได้นะพี่
One enemy remaining.
ก็จะบอกพี่ rotate ได้นะพี่
เกลียดพี่ไม่ได้บอก
ว่า
พี่ดูภาษาเมื่อกี้
Be mindful of their chamber. He does not
เพราะว่าอยู่
เราก็
แป๊บนึงสิกำลังกินข้าวอยู่
มีคนโยนครับ
เออ
มีแผนพี่ แผน